สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้เริ่มต้นกันแบบเป็นเพื่อนแล้วค่อยขยับมาเป็นแฟน หรือไม่ก็เจอกันครั้งแรกแล้วเคมีมัน spark ติดกันเลย เริ่มต้นดีค่ะความสัมพันธ์นี้ แต่ต่อมาจะย่ำอยู่กับที่ และจะเริ่มพังเพราะชอบชวนทะเลาะ และมีคนอื่นเข้ามายุ่งในความสัมพันธ์ ซึ่งจะทำให้มันแย่ลงกว่าเดิมไปเสียอีก แนวโน้มมีเกณฑ์ว่าจะจบลงจริงๆ และพวกคุณเหนื่อยกันมามากพอแล้วสำหรับคนเลือกไพ่กองที่2นะคะ เจ็บทั้งคู่มาก่อน แล้วพอมาเริ่มด้วยกันเนี่ยก็รักกันเริ่มต้นกันดี แต่พอมาก็จะเริ่มมีแต่ความหึงหวง มีความระแวง ชอบชวนทะเลาะ มีความเฉยชา ความสัมพันธ์นี้มีความลับที่คุณไม่รู้อยู่นะคะ แนวโน้มในอนาคตคือ ความลับตรงนี้จะถูกเปิดเผย ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณเองแล้วว่าคุณจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ